ที่รักคะ คุณกลับมาแล้วเหรอคะ
ใช่ครับ ผมเอง คุณออกไปไหนมา ผมกับแปมออกไปตามหาคุณ แต่ไม่เจอ
ฉันขอให้แปมพาฉันออกไปเดินเล่นนะคะ แต่ อยู่ๆแปมเขาก็หายไปไหนไม่รู้อ่ะ ฉันก็เลยหลงทางนะคะ ที่รักคะ ฉันคิดถึงลูกจังเลยอ่ะ วันหยุดอาทิตย์นี้ คุณช่วยไปรับลูกมาเที่ยวหาฉันหน่อยได้ไหมคะ
อาทิตย์นี้ผมมีประชุมทั้งอาทิตย์เลย ผมว่าเราอย่าพึ่งดีกว่านะ ไว้อาทิตย์หน้าเนี่ย เดี๋ยวผมจะพาคุณมาเที่ยวหาดีกว่าไหม
ก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวผมมานะ
สองคนนี้ต้องมีอะไรปิดบังฉันแน่ๆ ฉันจะต้องรู้ให้ได้
ดาวมันเริ่มถามหาลูกของมันแล้ว เราต้องจัดการเรื่องนี้ก่อนที่มันจะรู้เรื่อง
ค่ะ
นี่ครับ ลูกคุณมาแล้ว
เด็กคนนี้ไม่ใช่ลูกฉันนี่ คอยดูนะ ฉันจะเอาเรื่องนี้ไปแจ้งตำรวจ โอ๊ย
นี่ คุณเดินยังไงของคุณเนี่ยตามบอดหรือไง เดินแบบนี้อาจจะตายได้เลยนะ นี่ คุณตาบอดเหรอ
คุณคะ คุณช่วยไปส่งฉันที่โรงพักหน่อยนะคะ พอดีว่าลูกฉันหายอะค่ะ ช่วยไปแจ้งความ ช่วยไปส่งฉันหน่อยนะคะ ไปค่ะคุณ
ค่ะค่ะค่ะ
ไปค่ะ ไปค่ะ ไปเลยค่ะคุณ
ค่ะค่ะ พร้อมนะคะ คุณถึงแล้ว คุณจะไปไหนอ่ะ คุณยังไม่ได้จ่ายค่ารถฉันเลยนะ
ขอโทษค่ะ ฉันลืมอะ
นี่ เดี๋ยวฉันช่วยคุณหาดีกว่า คุณมองไม่เห็นอะ เดี๋ยว ฉันหยิบมา100นะ
นี่คุณจะรังแกคนตาบอดเหรอ
รังแกอะไร คุณจะมาแจ้งความลูกหายไม่ใช่เหรอ รีบไปดิ ใกล้จะพักเที่ยงแล้วอะเดี๋ยวคุณแจ้งความไม่ทันนะ
คุณตำรวจคะ คุณตำรวจ คุณตำรวจคะ คุณตำรวจคะ
ดาว คุณมาที่นี่ คุณมีอะไรหรือเปล่า
เออ เมิ่น ฉันจะให้คุณรู้เรื่องนี้ไม่ได้
ที่รักคะ คือ แมวฉันหายอะค่ะที่รัก ฉันเป็นห่วงแมวอะ
แมวหาย เรื่องแค่นี้เอง คุณไม่เห็นต้องมาเองเลยเนี่ย คุณให้แปมมาก็ได้ เดี๋ยวผมพาคุณกลับบ้านนะ ไป ค่อยๆนะ ทำไมเธอถึงปล่อยให้ดาวไปข้างนอกคนเดียว ดาวบอกฉันว่าจะไปแจ้งความแมวหาย ฉันว่ามันต้องมีอะไรมากกว่านี้แน่ ดาวไปโรงเรียน แล้วดาวขึ้นมอเตอร์ไซค์ไปกับใคร
หรือว่า อีนั่นมันจะรู้แล้วว่าเด็กไม่ใช่ลูกของมันอะ
นี่ ทำบ้าอะไรเนี่ยอยากตายเลยไง
เคยเห็นผู้หญิงคนนี้ไหม
เคย
ดี
คุณอยากจะเจอฉันเหรอคะ
นั่งก่อนสิ เมื่อเช้าคุณคุยอะไรกับภรรยาผม และคุณพาเขาไปไหน
ดูแล้วภรรยาคุณ ไม่เหมือนคนตาบอดเลยนะคะ
ทำไมคุณถึงคิดแบบนั้นล่ะ
ก็ ปกติคนตาบอดอ่ะเขาจะใจดีแต่ภรรยาคุณไม่ใช่ คุณรู้ไหมคะเมื่อเช้าเขาให้ฉันไปส่งหน้าโรงพัก แถมเขาจะเบี้ยวค่ามอไซค์ฉันอีกนะคะ
คุณออกไปได้ละ
ค่ะ อ๋อ เออ นี่เป็นนามบัตรฉันนะคะ คือฉันรับส่งของ แล้วก็รับทำความสะอาดบ้านด้วยค่ะ เผื่อคุณสนใจคุณสามารถโทรมาเบอร์นี้ได้เลยนะคะ ขอตัวค่ะ
ที่รักคะ เรื่องแค่นี้เองทำไมคุณไม่ถามฉันล่ะคะ ทำไมคุณต้องเรียกผู้หญิงคนนั้นมาถามด้วย
ไม่มีอะไรหรอกครับ
คุณเรียกฉันมามีอะไรหรือเปล่าคะ
ทำไมวันนั้นคุณถึงช่วยฉันไว้คะ
คือ วันนั้นฉันเห็นสามีคุณข่มเหงคุณ ฉันก็เลยไม่ชอบ เพราะฉันเอง ก็โดนสามี ข่มเหงทำร้ายร่างกาย เมื่อฉันไม่มีเงินให้เขา
ฉันขอบคุณคุณมากนะคะ ที่ไม่บอกความจริงกับสามีฉันอะ คุณคงจะเดือดร้อนเรื่องเงินใช่ไหมคะ ฉันมีงานให้คุณทำค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณทำงานสำเร็จ ฉันจะให้เงินคุณจำนวนหนึ่ง
งานอะไรคะ
ฉันมีลูกติดอยู่คนหนึ่งค่ะ ก่อนที่ฉันจะมาแต่งงานกับสามีคนนี้ แล้ววันหนึ่งฉันก็เกิดอุบัติเหตุ ทำให้ตาฉันมองไม่เห็น จากนั้นสามีของฉัน เขาก็เอาลูกของฉันไปอยู่โรงเรียนประจำ พอวันหนึ่งฉันกลับมามองเห็นได้ ฉันเลยกลับไปหาลูกที่โรงเรียน แต่ฉันกลับพบว่าเด็กคนนั้นไม่ใช่ลูกของฉัน แต่มันคือลูกของสามีฉันกับแม่บ้านคนนั้นน่ะ ฉันอยากรู้ความจริงอะคุณ
ตกลงฉันจะช่วยคุณค่ะ เพราะฉันเอง ก็มีลูกเหมือนกัน ฉันเข้าใจหัวอกความเป็นแม่ของคุณดี ฉันจะช่วยคุณเองค่ะ
ขอบคุณคุณมากเลยนะคะ
ยินดีค่ะ
อืม
แฟนฉัน
อะไรนะแฟนคุณเหรอ
อืมที่รักคุณทำอะไรเนี่ยหืม
อะไรเนี่ย
เออเออเออ เดี๋ยวที่รักช่วย หันหลังไปได้ไหมคะ เดี๋ยวฉันเกาหลังให้ คุณชอบไม่ใช่เหรอคะ
ครับ
นี่ค่ะ ชอบไหมคะ
แรงอีกนิดได้ไหมครับ แปมรู้ไหม พี่คิดถึงแปมมากเลยนะ อยู่ในค่ายเนี่ย ไม่มีใครเกาหลังให้พี่แบบนี้เลยอะ วันนี้แปมดูแต่งตัวสวยนะครับ พี่ว่าเรามาเล่น มุดตายกันดีไหม
เออคือฉันไม่มีอารมณ์อ่ะ ฉันอยากนอนอ่ะ
แต่ว่า เราไม่ได้เจอกันนานแล้วนะ ขอสักรอบได้ไหม
ก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่มีอารมณ์ ฉันอยากนอน คุณ คุณไปแล้ว
คุณมันน่าขยะแขยงจริง
นี่คุณพูดอะไรอ่ะ จะ นี่ คุณจะเข้าเข้าออกออกทำไมเนี่ย ฉันนอนไม่หลับนะ ฉันง่วงฉันอยากพักผ่อน
แค่มาเอาของนะ ผมก็ไปแล้ว
เดี๋ยว ที่รัก คือเออฉันขอโทษนะ คือฉันอยู่คนเดียวจนชินอ่ะ บางทีฉันอาจจะพูดไม่ดีกับคุณไปอ่ะ แต่ว่าฉันอยากอยู่กับคุณจริงๆนะ คุณอยู่กับฉันนะ
นี่ แปมพูดจริงเหรอ
จริงสิ อืม
เดี๋ยวนะ แม่โทรมานะ
เอ้ย แม่คุณโทรมาเดี๋ยวค่อยโทรกลับก็ได้เรามาสนุกกันต่อดีกว่า
แต่เดี๋ยวนะ นี่มันไม่ใช่แม่ ก็ไม่ใช่แม่ของคุณด้วย
อะไรนะ
นี่คุณนอกใจผม คุณพาผู้ชายมาที่ห้องเราใช่ไหม
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ เออ ฉันบอกคุณแล้วว่าไม่มีใคร
ใช่ มันไม่มีใครอยู่ในตู้นี้ แต่มันอยู่นี่ ออกมา มึงเป็นใคร มึงเข้ามาอยู่ในห้องกูได้ยังไง
ใจเย็นๆนะครับ ฟังผมอธิบายก่อน
มันเป็นใคร
เออ อาจจะเป็นขโมยก็ได้นะคะ
นี่แหวนมั่นกูนี่ มึงกล้าขโมยแหวนกูเหรอ
ผมขอโทษนะครับ อย่าทำอะไรผมเลยนะ
วันนี้เป็นวันดี กูจะไม่เอาเรื่องมึง กูให้เวลามึง1 นาที มึงไสหัวออกจากบ้านกูซะ
ครับ
แปม ถึงแม้ว่าวันนี้ มันจะไม่ใช่วันดีสักเท่าไหร่ แต่พี่รอไม่ได้แล้วอะ แปมแต่งงานกับพี่นะ
แต่งค่ะ
เดี๋ยว นี่มันไม่ใช่แหวนผมนี่ นี่ต่างหากแหวนพี่ แล้วแหวนนี่เป็นของใคร
เออ เออ อาจจะเป็นของขโมยคนนั้นก็ได้นะคะ
นี่คุณจะบอกผมว่า ขโมยคนนั้น มันพกแหวนมาด้วยงั้นเหรอ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
เออแล้วคุณจะไปไหนอ่ะแล้วเรื่องแต่งงานของเราล่ะคะ
จะไม่มีงานแต่งอะไรทั้งนั้น ผมต้องไปคุยกับเขา
เอ้าคุณ
คุณ ผมขอคุยกับคุณหน่อย หมอแหวนมาคืนคุณครับ
คุณรู้
คุณเก็บแหวนตรงนี้ไว้ให้ผู้หญิงที่มีค่าดีกว่านะครับ
คือ ผมขอโทษจริงๆนะครับ คือ ผมไม่รู้อะครับ
ไม่เป็นไรครับ เข้าใจ
เซอร์ไพรส์
ว้าว ผมชอบเซอร์ไพรส์นี่จังเลยครับที่รัก ผมอยู่ที่ทำงานมีอะไร
ฉันก็อยู่ที่ทำงานคุณเหมือนกันค่ะ ฉันกำลังเดินไป อีก5 นาทีน่าจะถึงค่ะ
อะไรนะ ดาว ดาว
เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าคะ ทำไมรีบแต่งตัว
ภรรยาผมมา
อะไรนะ ภรรยา ภรรยาคุณคือใครอ่ะ ไม่ใช่ฉันเหรอคะ
ใช่ ภรรยาผมมา ตอนนี้คุณรีบแต่งตัวก่อนนะ
คุณไม่เคยบอกฉันนะคะว่าคุณแต่งงานแล้วอ่ะ
คุณฟังนะ เดี๋ยว คุณแต่งตัวก่อนแล้วเดี๋ยวเรื่องนี้ผมจะอธิบายทีหลังโอเคไหม ไปตรงนี้ก่อนเดี๋ยวนี้เราไม่มีเวลาแล้วเร็วไป เฮ้ย คุณทำอะไรอ่ะ
ฉันจะนั่งอยู่ตรงนี้ รอภรรยาคุณมาไง
ผมขอร้องเลยนะ คุณอย่าทำอย่างนี้ คุณต้องการอะไรบอกผมได้นะ
ก็ต้องการให้ภรรยาคุณรู้ไงคะว่าคุณน่ะนอกใจเขา
การที่คุณทำอย่างนี้มันทำให้ผมไม่เหลืออะไรเลยนะ แต่ คุณอยากได้อะไรเนี่ยคุณบอกผมได้นะ ผมให้คุณได้
เงิน5 ล้าน
ฮะ เงินตั้ง5 ล้าน นี่คุณจะบ้าเหรอ โอเคโอเค เดี๋ยวผมจะโอนให้คุณ แต่ตอนนี้เรารีบออกไปก่อนนะ
ไม่ ฉันต้องการตอนนี้ แล้วก็ต้องเป็นเงินสดเท่านั้น
เฮ้ย เงินสดตั้ง5 ล้าน คุณจะบ้าเหรอผมจะไปหาจากไหนภายในไม่กี่นาทีนี้
ฉันก็ไม่รู้นะ เหลือเวลาอีก5 นาที ต่อ
ผมไม่คิดเลยนะว่าคุณจะทำกับผมแบบนี้ ผมคิดออกแล้ว ห้องบอสมีเงินส่วนกลางอยู่ เดี๋ยวผมจะเอามาให้คุณก่อนนะ ผมค่อยหาคืนเขาทีหลัง แต่ตอนนี้เรารีบไปกันก่อนนะ
ก็ดี แต่ตอนนี้คุณเหลือเวลาไม่มากแล้วนะ เหลือเวลาอีก4 นาที
โอเคโอเคเดี๋ยวผมจะรีบไปนะ บอสครับบอสครับบอสครับข้างนอกมีไฟไหม้ครับสัญญาณเตือนดังใหญ่เลยผมว่าบอสรีบไปเถอะนะครับบอส
อืมไม่มีอะไรหรอกนะ เสียงอะไรผมก็ไม่ได้ยิน กลิ่นอะไรก็ไม่มี งานผมยุ่งมากเลยอะ
บอสครับแต่ชีวิตบอสสำคัญกว่างานนะครับบอส
เอานะมันอาจจะมีใครไปสูบบุหรี่แถวนั้นแล้วก็ทำให้สัญญาณมันดังขึ้นก็ได้
3 นาที
คุณว่าไงนะครับ
เปล่าครับบอส บอสครับดูสิครับบอสมีคนเฉี่ยวรถบอสครับ บอสมาดูนะครับบอส
อะไรรถนะ
รถบอสนะครับรถสปอร์ตของบอสเหรอครับมีคนเฉี่ยวครับ
รถผม
ใช่ครับเร็วครับบอส นี่ครับบอส
ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่
บอสครับแต่ผมพูดความจริงนะผมว่าบอสรีบไปดูเถอะนะครับ เร็วครับบอสเร็ว เร็วครับ เฮ้ย ไม่ใช่หาดเดิมเหรอ
ว่า งั้นก็คงต้องแล้วแต่โชคชะตาคุณแล้วนะคะ ยังไง วันนี้ภรรยาของคุณก็ต้องรู้เรื่องนี้
ไม่ ยังไงผมต้องหาทางออกเรื่องนี้ให้ได้ บอสเขาเป็นคนขี้หลงขี้ลืม ยังไงผมก็ว่าบอสต้องเก็บรหัสไว้ในห้องนี้แน่ บอสเป็นคนรักรถมาก ยังไงต้องอยู่แถวนี้แหละ นี่ไง
ว้าว เก่งจังเลยนะคะ เหลือเวลาอีกตั้ง10 วิแน่ ขอบคุณมากนะคะ แล้วก็ขอให้โชคดีนะคะ ที่รัก
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
ผมแค่เดินออกมาส่งแปมครับ
นี่เสื้อสูทคุณไม่ใช่เหรอคะเมิน
คือ
อ๋อ คือฉันทำกาแฟหกใส่เสื้อนะคะ คุณเม่นเขาก็เลยให้ยืมสูตร
ใช่ครับ
ยินดีที่ได้ร่วมงานกันนะคะ
ยินดีที่ร่วมงานครับ ดาว ว่าแต่คุณมาที่นี่มีอะไรหรือเปล่าครับ
ฉันก็มาเซอร์ไพรส์คุณไงคะ
เซอร์ไพรส์ผม
ใช่ค่ะ ลองเปิดดูสิคะ
ครับ ดาวคุณไปเอารูปพวกนี้มาจากไหนอะ นี่มันอะไรกันนะ นี่อย่าบอกนะว่าเป็นแผนของคุณนะ
คุณพลาดแล้วเหรอเมิน
คอยดูนะผมจะฟ้องคุณข้อหาวางแผนทำร้ายผม
แต่ฉันจะฟ้องหย่าคุณ หลังจากที่เราหย่ากัน คุณจะไม่เหลือทรัพย์สินติดตัวแม้แต่บาทเดียว คุณมีเงินจ้างทนายมาสู้กับฉันไหมล่ะ ขอให้โชคดีนะคะ อดีตสามี
ผมได้รับการแจ้งเตือนว่ามีคนเปิดตู้เซฟผม ใครเป็นคนทำ?